สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ อี พี ที่สองของรายการภาษาจีนแสนสนุกที่สวทสระแก้วกับเหล่าซือพี่เมย์นะคะ เปิดตัวไปแล้วนะคะสำหรับ อี พี ที่หนึ่งหนีห่าวสวัสดีนะคะ ถ้าหากว่าใครที่ยังไม่ได้ดูนะคะ ก็กลับไปดูที่ อี พี ที่หนึ่งได้นะคะ เดี๋ยวจะใส่ลิงก์ไว้ให้ที่คอมเมนต์นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ช่วยกันไลค์ช่วยกันแชร์นะคะ ช่วยกันเข้าไปกดดูกดติดตามนะคะ สำหรับวันนี้นะคะคำที่จะนำมาเล่าให้ทุกๆคนได้ฟังกันนะคะ ก็คือคำว่า เสียเสียขอบคุณค่ะ เสียเสียอ่ะดูปากนะเสียเสียปากไม่ได้อ้านะคะ ไม่ใช่เสียไม่ใช่เสียเสียนะคะ ถ้าเป็นเสียจะเป็นอีกคำหนึ่งนะคะ ไม่ใช่คำว่าเสีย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 แปลว่าขอบคุณนะคะเสียเสียใช้เสียงสี่กับ ไม่มีเสียงนะคะ ก็คือซื่อเชิงกับเหมยโหยเชิงเตี้ยวนั่นเองนะคะ ก็คือจะเอาเป็นเสียเสีย เสียเสียแต่ว่าคำนี้ค่ะมันจะพิเศษกว่าคำอื่นๆนิดนึงนะคะ ซึ่งไอ้คำหลังอะค่ะเสียเสียจริงๆอะถ้าไม่มีเชิงเตี้ยวอะเราจะให้ออกเสียงแค่ครึ่งเดียวใช่ไหมแต่ว่าถ้าเป็นกรณีที่เป็นภาษาพูด เป็นกรณีที่เราพูดคุยกับเพื่อนนะคะ เราสามารถที่จะพูดได้ว่าเสียเสียเนี่ยไม่ต้องออกเสียงแค่ครึ่งเดียวก็คือสามารถลากยาวไปได้เลย อารมณ์เหมือนคนไทยที่เวลาคุยกับเพื่อนแล้วบอกขอบคุณนะ เออประมาณนี้นะคะ ก็คือเซียเซียได้นะ แต่ต้องระวังรูปปากนะคะเซียเซียเป็นสระค่ะ มันจะเป็นสระ อี เอ อี เอ สระนะเขาเรียกว่าสระ อี เอ สระ อี เอ เนี่ยเราจะยิงปาก เราจะไม่อ้าปาก จะไม่ใช่ อี เอ ไม่ใช่ อี อาร์ อ่ะถ้า อี อาร์ จะเป็นเสียเสียคำนี้จะแปลว่าล่าง แปลว่าใต้ แปลว่าถัดไปนะคะ แต่ว่าคำนี้เสีย ไอ อี จะออกเป็น e เสียเสียอ่า เสียเสียนะคะ และนอกจากนี้นะคะ ที่จะแปลว่าขอบคุณก็ยังมีคำอื่นๆอีกนะคะ เช่นคำว่า โตเสีย โตเสียโตแปลว่ามากค่ะ โตแปลว่ามากอ่ะโตไม่ใช่โตเหมือนบ้านเรา ไม่ใช่โตเหมือนภาษาไทยบ้านเราเนี่ยจะต้องเป็นโต โตตูโอค่ะ โต โตเสียก็คือขอบคุณมากนั่นอ่ะวิธีการออกเสียงนะคะเต โอ เตสระมันจะเป็นสระอูโอค่ะ มันจะเป็นสระผสมเหมือนภาษาไทยเลยนะคะ ก็จะเป็นอูโออูโอเวลาที่เราออกเสียงตัวยูตัวยูอ่ะเราจะออกเสียงเป็นอูอูมาก่อนก็จะเป็นอูโออูโอเตอูโอนะคะ ตัวดีในในภาษาอังกฤษที่เราเห็นนะคะ ในภาษาพินอินเนี่ยจะออกเสียงเป็นตัวเตนะคะ ก็จะเป็นเตอูโอเตอูโอนะคะ แล้วก็เสียงหนึ่งก็จะเป็น เตอูโอตัว ตัว ตัวเสียงหนึ่งนะคะ ตัวเสีย ส่วนเสียเนี่ยจะออกยากนิดหนึ่งนะคะ มันจะเป็นครึ่งครึ่งชอช้างกับครึ่งครึ่งซอโซ่ค่ะ ก็จะเป็น ออกยิงฟันพ่นลมออกมานะคะ พ่นลมออกมาเป็นแล้วก็เสีย เสียอ่ะยิงฟันพ่นลมออกมาแล้วก็เป็นซอโซ่ออกเสียงเป็นซอโซ่นะคะเสีย เสีย C A นะคะออกเวลาสระค่ะจะเป็น C A อ่ะ เสีย เสียเสีย อ่าประมาณนี้นะคะ ส่วนอีกคำหนึ่งนะคะเด็กไทยจะใช้บ่อยเลยค่ะใช้ในการขอบคุณครูขอบคุณอาจารย์ขอบคุณคนที่ให้วิชาความรู้นะคะคนที่เราจะต้องแสดงความเคารพมากๆนะคะก็คือคำว่า感谢感谢感เสียงสามนะคะ感谢感谢ในที่นี้จะแปลว่าขอบพระคุณค่ะอ่าประมาณนี้ การ 感谢จะแปลว่าขอบพระคุณค่ะ ค่ะก็จะเป็นคำที่เราใช้กับ ครูอาจารย์คนที่มีพระคุณคนที่ให้ความรู้ประมาณนี้นะคะเราจะใช้คำว่า感谢หรือว่าใช้กับคนที่แสดงความเมตตาเรามากๆคนที่ให้ความช่วยเหลือเราอย่างมากก็ได้เหมือนกันนะคะสำหรับคำนี้感谢ก็สำหรับ感谢นะคะจะเป็นเกอ อาน เกออานการเสียง สามนะคะจะเป็นการ เกออานการเสียงสามเป็นการเสียจะเป็นซีเย ซีเยเซียเสียงสี่เสียเกออานการเสียงสามเป็นการซีเย เซียเสียงสี่เป็นเสียกานเสียขอบคุณนะคะ ค่ะก็สำหรับ อี พี สองนะคะเราจะคุยกันถึงขอบคุณสามคำนะคะเสียเสียโตเสียกาเสียนะคะแล้วเดี๋ยว อี พี ที่สามนะคะเราจะมาคุยกันถึงคำว่า ไม่เป็นไรอ่าไม่เป็นไรที่เราขอบคุณไปแล้วใช่ไหมคำตอบรับของคำว่าขอบคุณนะคะไม่เป็นไรเราจะมาดูกันนะคะว่าไม่เป็นไรในภาษาจีนเขาพูดว่ายังไงติดตามได้ใน อี พี ที่สามนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ